1.9 สี่ประตู สองพันสิบเจ็ด ยีราฟแคะนะออกรถศูนย์บาท งวดผ่อนเจ็ดพันเบิ้งนี่เบิ้งนี่ ไอ้จัดของแพงให้เลย ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเมื่อบ้านปีใหม่จัดแววเขากว้าง เบิกของใหม่ให้เลยจ้าน่ามา สวัสดีครับ พ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีมันได้ต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับ ชมนะยีราฟแคะคันนี้อุ้ยงาม ปี สองพันสิบเจ็ดนะฝาอากานะคาร์บอน เบิกมาใหม่ล้อใหม่ยางใหม่จัดยางยีราฟนะชุดนี้มีสามหมื่นครับบริคิดตัง เอฟ ซี จากบาท เอาไปฟรีดาวน์ผ่อนปีแรกเจ็ดพันครับ อ๋อ นะเมื่อบ้านเข้าดาวปีใหม่นี่มันต้องโก้อีกแล้วจ้าบอีกแล้ว <laughs> นะสาวต้องกรีดกราดอีกแล้วอ้าวชม ไม้แลนหลายบางมีกล้องบางเล็กไม้เด้อ
แสนโล
หนึ่งแสนโล นะปีสิบเจ็ดถือว่ากำลังพอดีพี่น้อง นะปุ้ยจัดทรงได้รอได้ปะ จัดทรงได้รอได้รอก็ยังทรงผมอายได้ปะ นะอ้าวจบศูนย์บาทครับ นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนมาเลยอ๋อ เหลี่ยมเงาแวบเลยไหมเอ๊ะ เงาแวบเลยปะ นะตัวนี้ฉลองหกสิบปีด้วยนะตัวนี้เป็นตัวรองท็อปตัว L นะรุ่นนี้มันจะมีตัว L ตัว Z นะตัวนี้เป็นตัว L ครับยกสูง อ๋อรออยู่บนหล่นนะบนหล่นนะ นะกลับเมื่อบ้านปีใหม่นี่กาไม่ได้กินนะ อ่าออฟลึกนะไม่ล้นนะจ๊ะ นะศูนย์บาทจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพดาวศูนย์บาทปีแรกสั่งตัวงวดแค่เจ็ดพัน ตัวนี้แต่งสวยงามภายนอกแต่ว่าเครื่องใส่ในเดิมนะ เครื่องเดิมเบิดเลย นะ หน้าเดิมคันเดิมครับลองแก้มไส้ขวาฝาผงเปลี่ยนมาไหมฝาเปิงบวกใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหม เออ นี่บุได้กล้าใส่ของใหม่นะให้เครื่องไอเสียมเนี่ยฝากระโปรงก็ไม่ล้อก็ไม่ป๊าดคืองามกระดอกกระเดียแท้อ้าววัยรุ่นเอาไปสร้างโตจบศูนย์บาทปีแรกงวดพันเจ็ดพันหลังนั้นพันหมื่นหน่อยๆแคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์เอาส่วนลดไปสองหมื่นบาทวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok หน้า Facebook หรือ YouTube ส่งแค่บัตรประชาชนเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นฟรีทุกทางเดินการไอ้จัดให้ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแถมน้ำมันพันหนึ่งโอเคไหมนะออกรถศูนย์บาทครับนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันดูเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดกินกับวัยรุ่นพิมพ์คำว่างามกับไอ้เสมสวยกับไอ้เสมแก้วกับไอ้เสมเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี ให้กับพี่น้อง แก้ว